สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าอุมามา Channel จ้าช่องแซนวิชพารวยจ้าวันนี้แม่จะพาเพื่อนๆมาทานบะหมี่จ้าเพื่อนๆจ๋าบะหมี่จับกังจ้า เส้นเหนียวๆเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าบะหมี่จับกังจ้านี่จ้า บะหมี่จับกังค่ะเส้นเหนียวๆเลยจ้าสามสิบห้าบาทจ้ามีเกี๊ยวด้วยจ้าบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวจับกังสามสิบห้าบาทจ้าแม่ซื้อมาพิเศษจ้านี่จ้า แล้วเขาก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะจ๊ะมีเกี๊ยวด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่เกี๊ยวจ้าเกี๊ยวนะจ๊ะมีเกี๊ยวด้วย มีเกี๊ยวเลยจ้านี่จ้ะเกี๊ยวมีเกี๊ยวด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะมีเกี๊ยวด้วย นะคะ มีเกี๊ยวแล้วก็จะมีลูกชิ้นลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูจ้าลูกชิ้นหมูจ้าเพื่อนๆจ๋า มีเกี๊ยวมีลูกชิ้นหมูจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มีกากหมูจ้ะ แคบหมูกากหมูจ้าเพื่อนๆนี่จ้ะ มีแคบหมูมีกากหมูนะจ๊ะมีเกี๊ยวเพื่อนๆมีเกี๊ยวมีเกี๊ยวจ้าเกี๊ยวหมูนะจ๊ะ ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูจ้ากากหมูแคบหมูจ้าเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะแล้วก็มีหมูแดงจ้ะเพื่อนๆจ๋าหมูแดงจ้ะ หมูแดงไปหมกอยู่ใต้ล่างมีหมูแดงจ้ะเพื่อนๆ หมูแดงจ้าบะหมี่จับกังน่าทานมากเลยจ้ะเครื่องแน่นๆมีเกี๊ยวมีลูกชิ้นหมูนะคะมีเกี๊ยวมีลูกชิ้นหมูมีกากหมูเนี่ยเขาเรียกว่ากากหมูหรือแคบแคบหมูจ้ะ นะจ๊ะแล้วก็มีหมูแดงจ้าหมูแดงหมูแดงแดง นะจ๊ะ หมูแดงแดงจ้า ปรุงกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า มีเสียงรถหน่อยนะคะแม่อยู่ในซอยจ้า นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเทถั่วลงไปจ้าใส่ถั่วใส่ถั่วจ้าโรยถั่วแม่ชอบทานถั่ว นะจ๊ะ ถ้าถั่วแบบปกติไม่ทานค่ะทีนี้เขาใส่แบบ ใส่ในก๋วยเตี๋ยวทาน มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าบะหมี่จ้าบะหมี่จับกังจ้า เดี๋ยวแม่แกะเครื่องปรุงก่อนนะเมื่อกี้แม่ใส่ถั่วไปแล้วแม่จะใส่แค่เผ็ดกับเปรี้ยวนะคะน้ำตาลแม่ไม่ใส่น้ำปลาแม่ไม่ใส่จ้า แม่ไม่กินเค็มไม่กินหวานจะกินแค่เผ็ดกับเปรี้ยว ใส่ต้องระวังพริกโรย นี่นะคะพริกป่นจ้ะเพื่อนๆน้ำส้มจ้า รีบใส่รีบใส่เดี๋ยวพัดลมพัดจ้ะ ลูกทานเหมือนกันค่ะลูกก็ทานบะหมี่เกี๊ยวจ้ะเพื่อนๆลูกแม่ก็ทานอยู่ข้างๆเนี่ยจ้ะ ทานด้วยกันจ้ะเหมือนกันทุกอย่างในครอบครัวค่ะ ให้ลูกทานเยอะๆลูกจะได้มีแรงค่ะไปโรงเรียนพรุ่งนี้แล้วหายไวๆนะจ๊ะหยุดมาประมาณสิบสามหรือสิบสี่วันเนี่ยจ้ะ รวมนักขัตฤกษ์ด้วยนะจ๊ะขาดเรียนยาวเลยแต่น้องก็ไปเอาการบ้านมาทำ ตามงานค่ะ คุณครูก็ช่วยที่โรงเรียนนี้ค่ะช่วยเอางานตามงานมาให้ดูให้ทำกันเรียบร้อยจ้ะปรุงแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ขอคลุกก่อนนะคะคลุกเคล้าก่อน คลุกเคล้าก่อนจ้า เครื่องปรุงก็จะมีถั่วป่นนะจ๊ะถั่วป่นหยาบๆพริก น้ำส้มจ้า น้ำตาลกับ น้ำปลาแม่ไม่ใส่นะจ๊ะขอไม่ใส่นะจ๊ะแม่ไม่ชอบจ้า ชอบเปรี้ยวกับเผ็ดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แม่หาเครื่องปรุงไม่ครบ หรือว่าใส่ครบแล้วนะ จ้ามาทานด้วยกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าใครอยู่แถวไหนมีบะหมี่ขายซื้อมาทานด้วยกันนะจ๊ะ แดดร้อนแม่เดินไปซื้อมาเพราะว่าไปโรงเรียนลูกสาวด้วยจ้ะไปเอาการบ้านมาให้ลูกสาวทำที่บ้านจ้ะตามงานที่โรงเรียน เพราะว่าลูกป่วยไม่สบายเกือบสองอาทิตย์กว่าๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแม่ใช้มือได้นะแม่ล้างแล้ว บะหมี่จ้ะเพื่อนๆออกตัวก่อน บะหมี่จ้าบะหมี่จับกังจ้ะ เดี๋ยวแม่ชิมลูกชิ้นก่อนดีกว่า อือหือ ลูกชิ้นอร่อยคนซื้อเยอะเลย ไม่แพงแล้วเครื่องเยอะค่ะ ธรรมดาสามสิบพิเศษสามห้าจ้ะ แม่มีเกี๊ยว เกี๊ยวหมูลูกชิ้นหมู หมูแดง แล้วก็แคบหมู แม่เอาแบบแห้งมาจ้ะ เส้นเหนียวๆเลยจ้ะ อร่อย มีหลายแบบค่ะจะมีบะหมี่จับกัง บะหมี่แบบ สามล้อป๊อกป๊อกป๊อกอะค่ะ แล้วแต่แบรนด์เขาแต่แต่ละแบรนด์เขาจะไม่เหมือนกันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง กากหมูจ้ะ แคบหมูค่ะ จะแคบหรือจะกากมันไม่แน่ใจอาจจะเป็นแคบมากกว่า ใช่ไหมคะเพื่อนๆแคบหมูเนาะ เดี๋ยวพูดผิดแม่โดนอีก หมูแดงจ้ะเพื่อนๆจ๋าหมูแดงจ้ะ หมูแดงจ้า เดี๋ยวแม่ขอกินเกี๊ยวก่อนว่าใช้ได้ไหม เจ้านี้ยังไม่เคยทานเคยทานแต่ป๊อกป๊อกป๊อกอะค่ะที่เป็นสำล้อ แต่ของเขาขายดี ช่วงนี้แม่ว่าไม่มีค้างหรอก คนมาซื้อเรื่อยๆ พอถึงเวลาขับรถกงรถเก๋งมาละขายดีแม่ว่าหมดทุกวัน เมื่อกี้ก่อนหน้า ก่อนหน้าคิวแม่เห็นโรงเรียนมาซื้ออ่ะยี่สิบชุด เหมือนเขาสั่งไว้แล้ว ให้เยอะมากเพื่อนๆดูข้างล่างยังเต็มเลยนะ เต็มเลยค่ะ เกี๊ยวก็ใช้ได้เพื่อนๆอร่อย มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็กดติดตามให้แม่หน่อยนะคะ เราช่วยเหลือกันและกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แม่ก็กดนะแม่ไม่รู้จักบางทีไม่รู้ใคร เข้ามาดูเข้ามาดูแม่ก็กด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 ใจเขาใจเราเพื่อนๆช่วยๆกันค่ะ เราไม่รู้จัก กันมาก่อนเราก็เป็นมิตรภาพหรือกัลยาณมิตรที่ดีให้กันได้นะจ๊ะทางด้านจิตใจค่ะ จิตใจและวาจาค่ะ แม่กดค่ะแม่กดเกือบทุกวันเลยถ้าไหนไม่ได้กดคือแปลว่าแม่ไม่ได้สังเกตนะคะ แต่แม่จะพยายามดู ช่วงพักหลังแม่ไม่ค่อยว่างลูกป่วยแล้วก็ทำหลายอย่างด้วยค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบแม่เยอะมากบางทีก็เหนื่อย เครียดแต่ก็พยายามทำใจให้เย็นๆลง เกี๊ยวจ้ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเกี๊ยวจ้ะคำใหญ่คำโตเลยจ้า บะหมี่เกี๊ยวแห้งพิเศษจ้ามีลูกชิ้นหมูนะคะหมูแดงนะคะแคบหมูค่ะแล้วก็ เกี๊ยวแล้วก็เส้นค่ะ จับกังค่ะธรรมดาสามสิบพิเศษสามสิบห้าจ้ะ มีหลายแบรนด์เลยค่ะ จะมีแบบสามล้อป๊อกป๊อกป๊อกก็จะมีจับกัง ก็จะมีแบรนด์แต่ละแบรนด์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ แม่เห็นใครเขาซื้อตรงไหนพอเราเห็นเราก็อยากกินตามเขาเนาะอร่อยไม่อร่อยก็อีกเรื่องนึงอยู่ที่ว่ารสรสชาติเราตัดสินเองเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันค่ะ ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะเนาะ อร่อยค่ะ มันมีจับกังบะหมี่ ป๊อกป๊อกป๊อกเงี้ยค่ะ ใส่เครื่องเยอะๆแม่เห็นเขาใส่เครื่องกันเยอะๆจะแซ่บ ใส่ถั่วใส่พริกป่นใส่พริกน้ำส้มใส่น้ำตาลน้ำปลาแม่เห็นเขาปรุงกันแน่นๆเลยค่ะ เกี๊ยวค่ะ แม่เห็นเขาขายขายดี คนมาสั่งเยอะมากพักเที่ยง จังหวะแม่เอาเอกสารไปให้ที่โรงเรียนลูกค่ะ ใบรับรองแพทย์ เพราะลูกแม่ไม่ได้สอบเกียรติภายในกับเขาเลยค่ะ ติดหยุด ไปไม่ไหว หมอนัดตอนนี้เกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะ ดูอาการที่เรารักษาไป พอไปตรวจโรคนู้นเจอโรคนี้ไปติดเชื้อโรคมาเป็นอีก อยู่อย่างนี้ค่ะ ในภาวะภูมิที่ร่างกายเราอ่อนแอ ดูแลกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าคนในครอบครัวค่ะมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าบะหมี่เกี๊ยวแห้งจ้าบะหมี่เกี๊ยวแห้งลูกชิ้นหมูหมูแดง แคบหมูค่ะเส้นข้าวเหนียวดีเหมือนกัน อร่อยอ่ะ ให้เยอะมากเพื่อนๆจ๋าสามสิบห้าบาทแม่งงงมากเลย ขายไม่แพง แล้วก็รสชาติดี ขายไม่แพงรสชาติดีเครื่องปรุงแน่น ไม่ยกเครื่อง ขออะไรก็ให้ คนถึงได้มาลงมารอเต็มไปหมดเลย เขามาถึงเขาขายอย่างเดียวเลย ต้องใช้สมาธิในการจำออเดอร์ ใช่ค่ะเขามาประมาณสิบโมงค่ะ แม่เห็นบ่ายสามหมดแล้ว กินได้ไหมลูก ลูกกำลังนั่งทานอยู่ด้านข้าง เกี๊ยวจ้ะเพื่อนๆจ๋า เกี๊ยวจ้า กินเก่งเด็กกำลังโต ได้ลูกสาวเนี่ยค่ะ คอยช่วยสอนว่าแม่อันนี้ต้องทำแบบนี้ต้องลงแบบนี้นะแม่นะ ต้องทำอย่างนี้นะ เขาจะทันสมัยมากกว่าแม่แล้วคอยช่วยสอนแม่ตลอดค่ะ แม่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลย แล้วก็ทำไม่ค่อยเป็นด้วย มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า บะหมี่เกี๊ยวแห้งจ้า ลูกชิ้นหมูจ้ะ มีหมูแดง แคบหมูค่ะ เครื่องแน่นๆจ้ะ ลูกชิ้นหมูจ้ะเพื่อนๆ อร่อย เยอะแยะเลย ถ้าไม่หมดอ่ะ แม่จะซีนเอาไว้เก็บมื้อเย็นได้อีกมื้อหนึ่ง แล้วก็อุ่นเอา เขาให้เยอะมาก แม่ไม่เคยซื้อเจ้านี้นะคะ แม่เคยซื้อแต่ป๊อกป๊อกป๊อกอ่ะ ที่แม่เคยซื้อสำล้ออ่ะ อันนั้นอ่ะ แม่จะซื้อพิเศษเพราะแม่กลัวไม่อิ่ม แต่เนี้ยแม่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เยอะขนาดนี้ ลูกแม่ก็เยอะเหมือนกันค่ะ แม่สั่งพิเศษทั้งคู่เลย ทานหมดไหมลูก ลูกแม่บอกหมด แต่แม่จะไม่ไหว เพราะแม่เหนื่อยมาก พอเหนื่อยมากๆแล้วกินน้ำเยอะ กินข้าวไม่ค่อยลง วันนี้ทำยุ่งไปหมดเลย แคบหมูค่ะ แม่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปแม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ